สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่อหยังค่ะ
แม่ แม่ประสิทธิ์ ภูฉิบเงินจ้า อยู่บ้านนาเสียก หมู่สอง ตำบลนาเสียก อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
คุณแม่อายุเท่าใดแล้วค่ะปีนี้ค่ะ
อายุหกสิบสี่จ้า
อืม คุณแม่เป็นหยังมาก่อนค่ะ ก่อนสิมาทานสมุนไพรวีออเซ่อะค่ะ
เป็นอั่น อาการบ่ดี เป็นเมื่อย เป็นเพลีย เป็นล้า เป็นนอนบ่หลับ อั่น กินข้าวก็บ่แซ่บจ้า บัดนี้ก็เลยมีไอ้เสี่ย โอ้ อั่น อั่น คุณเหลงมา อั่น แนะนำตัวยา ตัวหยังเกาะ
สมุนไพร
สมุนไพร
ค่ะ วีออเซ
วีออเซ
่ค่ะ
ตัวนี้ล่ะค่ะ กินแล้วก็รู้สึกว่ามีแรง กินข้าวแซ่บก็นอนหลับ ก็ดีขึ้นหลาย
ค่ะ กินคู่กับตัวใดแน่ค่ะคุณแม่
กินคู่กับ อั่น ข้าวหยังเกาะข้าว
ข้าวอยู่สุขค่ะ
ข้าวอยู่สุขจ้า
อืม
ข้าวอยู่สุข
ค่ะ
อั่น เราก็สิหุงใส่ข้าวจ้าว อันนี้หนึ่งกิโลก็ต่อข้าวจ้าวเราสามโล ใส่กัน หุงใส่กัน ก็กินแล้วก็มีแรง
คุณแม่อยากฝากกันถึงคนที่ยังบ่ทันได้เคยกินสมุนไพรวีออเซ่กับข้าวอยู่สุขบ่ค่ะ
จ้า อยากฝากว่ายาซุมตัวนี้นั่นให้มากินแหน่ กินแล้วก็มีแรง รู้สึกว่ากำลังวังชาก็ดีขึ้น อยากชวนพี่ชวนน้องเรามากินแหน่จ้า
อืม คุณแม่กินต่อเนื่องบ่ค่ะ คิดว่า
จ้าสิกินต่อเนื่องอยู่จ้า
สั่งอีกไปค่ะ
บ่ค่ะ สั่งมาแล้วสองชุดแล้วล่ะ แต่ว่าก็กิน สั่งจากสองชุดมาก็มาสั่งอีกแล้วเดะ สองชุดแล้วเดะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
จ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ